I New Survival I Richz9. In game last day on earth survival. Let come to see me now.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้จะเป็น ID ลองนะก็คือเราจะมาตามหาล้อรถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปกัน ขาดอยู่ล้อเดียวเองทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ ไปเลย คลิปนี้ทำก่อนคลิปที่ผมไปปล้นคลิปที่แล้วนะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ คือล้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นที่กล่าวขานลือนามกันมาว่า ล้ออันสุดท้ายนั้นหาค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวนะ ซึ่งผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าผมไปทั้งบังเกอร์อัลฟานะครับเปิดกล่องเหลืองกล่องแดงแล้วก็ยังไม่ได้ ทีนี้เราก็เลยมาดูที่ฟาร์มลำห้วยอีกสักทีครับว่าเราจะเจอไหมใช่ไหมล่ะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนนะครับที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยและกำลังตามหารถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะ ชิ้นสุดท้ายของแต่ละคนนี่เป็นชิ้นส่วนไหนกันครับ ถังน้ำมัน เครื่องยนต์ แฮนด์หรือว่าล้อรถมอเตอร์ไซค์ครับก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ แต่ส่วนของผมนั้นก็คือล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เรา จะได้เจอกันนะ จะได้ไปทำอย่างอื่นได้ครับ เนี่ย จะได้ไปทำคลิปแบบไอ้นี่ไงถิ่นฐานเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อะดูซิว่า คือช่วงนั้นผมทำไว้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ปิดเสียงเขาเรียกว่าอะไรเสียง background ครับ backing track อะเอ๊ะ เขาเรียกว่า background music ทีนี้ พอเรา ไม่ได้ปิดเสียงอะมันก็เลยโดนลิขสิทธิ์แล้วก็โดนลบไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคราวนี้เราจะป้องกันตัวเองด้วยการปิด backing sound นะครับเอ๊ะพูดผิดแล้ว เสียงพื้นหลังอะเอาง่ายๆนะครับ แต่ว่าไอ้พวกเอฟเฟกต์อะไรใช้งานได้ปกตินะแต่ว่าเสียงพื้นหลังเพลงมันใช้ไม่ได้ ไม่แน่ใจว่า พี่ๆคนอื่นเขาเวลาทำช่องมาแล้วเขาโดนหรือเปล่านะครับเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในฝั่งแองอะ ผมโดนก็เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราข้ามตรงจุดนั้นไปก่อนแล้วกันนะ แต่เดี๋ยวถ้าเราถึงเลเวล100เมื่อไหร่นะครับแล้วก็เราไป ในส่วนของแองเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูกันนะ แต่ตอนนี้ขอลุยฟาร์มลำห้วยก่อนนะครับ ต้องบอกว่าช่วงที่เป็นมือใหม่เนี่ย ช่วงที่กำลังจะแตะ100 150อะไรประมาณนี้ครับ มันจะมีความยากนิดนึงตรงที่ตามหาของนี่แหละ จริงๆผมว่าของทุกอย่างอะที่เราจะ craft อะ ที่จะทำยานพาหนะ สักหนึ่งอันนะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถ ATV มีอะไรนะ เรือ มันจะต้องมีของประมาณ 2-3 อย่างที่หายากมากๆอะ อย่างล้อรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นหนึ่งในส่วนที่หายากนะครับ แม้ว่าจะใช้ไม่เยอะ 2 ก็คือเรือใช่ไหมเรือก็โอ้โห ของแต่ละอย่างคือต้องไปลุยห้องทดลองท่าเรือ แต่ถ้าเป็นมือใหม่แรกๆก็เราลงแค่ sector ที่ 1 กับ sector ที่ 2 ก็น่าจะพอนะครับ แล้วเราค่อยๆ เก็บไปทีละนิดทีละน้อยนะ เกมนี้มันรีบไม่ได้อะ ถ้ารีบนี่คือของหมด ปืนหมดกล่องแน่ๆครับ แล้วเราต้องมานั่งฟาร์มหากันใหม่ ทางที่ดีก็คือพยายามไปฟาร์มป่าต่างๆนะครับ เก็บแต้ม เอาแต้มฤดูกาลมา เพราะว่าเวลาเราสะสมแต้มฤดูกาลเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีการแจกของใช่ไหม เวลาเราทำแต้มถึงณจุดๆหนึ่งอ่ะ มันช่วยได้เยอะนะ ผมว่า แต่ว่าถ้าเราไปเล่นตามป่าตามเขามันต้องสู้ Zombie เยอะหน่อยไง แต่ถ้าเราไป map ใหญ่อะ Zombie มันมีเยอะ ใช่ไหมครับ มันก็จะได้แต้มเยอะขึ้นหน่อย แล้ววันก่อนผมไปดูไอ้ คลิปตัวเองนี่แหละนะครับ แล้วก็ลองเปิดซับดูสงสารซับเหมือนกันนะ ขึ้นซับไม่ถูกเลย เพราะว่าบางทีเราเป็นคนพูดเร็วแล้วก็ลิ้นพันกันใช่ไหม <laughs> สระบางตัวหายแบบนี้ นะ หรือไม่ก็ไอตัวอักษรหายแบบนี้นะครับ ก็ <laughs> มันเดี๋ยวเราคงต้องปรับปรุงกันต่อไปนั่นแหละ เรายังพัฒนาได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้เทคนิคการตีหน้าประตูนี้ต้องขอบคุณคุณ Arc2D Gaming นะครับ ที่ได้ ทำคลิปไว้แล้วผมได้ไปส่องมาก็เลย ลองเอามาใช้ คือปกติเราช่วงแรกๆเราใช้ปืนอย่างเดียวเลยไง แล้วต่อมาก็ลองใช้บั๊ก อ้าวลืม <laughs> ทดลองใช้บั๊กไอ้นี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ คือตอนนี้มีข้อถกเถียงกันอยู่นิดนึงว่าไอ้บั๊กมอเตอร์ไซค์ใช้ได้ไหมตรงปากทางนะ ผมก็ว่าจะลองยังไม่ได้เอามาลองอะลืมอ๋อ ก็ลองไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า ID นี้ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์จบ <laughs> จบปึ้งนะเล่น2 ID มันก็จะงงนิดนึงนะครับตีกันว่าเอ๊ะอันนี้เราทำอะไรอันนั้นเราทำอะไรวะ แต่เราเล่นได้อยู่นะ ล่าสุดมีน้องคนนึงขอให้ เล่นแบบ ไม่เติมนะครับอันนี้เราไม่เติมเหมือนกันนะแต่ว่าอัน ID หลักเราเติมไปไง เพราะว่าถ้าเราเติมแล้วมันส่งเขาเรียกว่าอะไรนะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกมากขึ้นนะผมว่าเติมมันก็ดี ราคามันอาจจะแรงบ้างหรือมันจะถูกบ้างอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยอะ ตามงบในจำกัดของแต่ละคนเลยครับเติมได้เลยจะไม่เติมก็ได้นะสายฟรีเล่นได้ไหมสายฟรีก็เล่นได้นะครับแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาในการเล่นนิดนึง แต่ผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าแต่ก่อนเยอะนะ เห็นมีน้องคนหนึ่งหรือพี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือน้องนะแต่ว่า มาถามเหมือนกันว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเนี่ยครับ ผมก็ลืมถามว่าเขาเล่นมาตั้งแต่ตอนไหนนะ แต่ก็เลยบอกไปว่ามันมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาเยอะเลยนะครับลองเล่นดูได้ ล่าสุด เมื่อวานผมปัดไปเจอ พี่คนหนึ่งเขาโพสต์เกี่ยวกับเกมนี้แหละแล้วก็มีรูปเกี่ยวกับ สถานีตำรวจผมว่ามันอาจจะมีอะไรก็ได้นะใน2วันนี้นะครับ ต้องรอดูกันอีกทีแต่ใน iOS เนี่ยมันยังไม่ได้บอกนะครับ แต่รู้แต่ว่ามันมีขึ้นให้อัปเดตเพราะว่ามันบอกว่ามีการ แก้บั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่บน Android เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเช็คก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้เข้าเลย <laughs> พอดีมีน้องคนหนึ่งขอให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อ กับเว็บนะครับ คือจริงๆช่วงแรกๆผมก็ไม่ได้เชื่อมต่อหรอกนะ แต่พอเริ่มได้ยินข่าวๆมาว่าเวลาอัปเดตแล้วบางทีอะ ID มันจะหายมันต้องเริ่มต้นใหม่เราก็กลัวไงเพราะว่าเราเติมไปเยอะเหมือนกัน สุดท้ายก็เลยผูกไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไง น่าจะได้ทำกันนะครับขอโหลดตอนนี้โหลดแล้วล่ะ นะครับ กลัวอย่างเดียวแบบเชื่อมต่อปุ๊บอ้าวเวรกรรม <laughs> เวรกรรมเลยหายไปแล้วเรียบร้อยนะ ID นี้หายเรียบร้อยต้องมาเริ่มเล่นใหม่ ร้องเลยนะ <laughs> กว่าจะเล่นมาได้นะครับ ขนาดนั้นมันต้องใช้เวลา เลยครับ ถ้าเป็นมือใหม่ตรงนี้ยังจะไม่มีสายเหล็กนะครับ ต้องทำเนื้อเรื่องไปก่อนสักระยะหนึ่งอะ เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันจะประมาณว่าให้เรามาตามหาสายเหล็กอะ อันนี้ก็เราก็จะสามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะครับก่อนหน้านี้ผมไม่รู้นะว่าเรายังทำเนื้อเรื่องไม่ถึงเราก็ตามหาไปเถอะ สุดท้ายก็คือต้องทำตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ โดรนก็เช่นเดียวกันนะต้องทำ quest เนื้อเรื่องไปก่อนจนถึง quest เกี่ยวกับถิ่นฐานนะครับ ตรงนั้นก็จะช่วยเราได้เยอะนะ ยังไม่ได้ใช้2อันเราลองสุ่มเผื่อจะได้ เฮ้ยเอานี้ดีกว่า buff ความจำดีขึ้น จริงๆการเลือกทักษะเนี่ยอันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนเลยนะชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ ส่วนผมก็ จะพยายามเลือก buff ที่มันแรงสูงๆหน่อยอะ ไอ้พวกสีเหลืองสี อะไรสีม่วงสีม่วงมาผมเอาหมดนะ <laughs> ยกเว้นแต่ว่ามันขึ้นมาสอง buff ไอ้สองม่วงอะเราต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึงว่าเราจะ buff อันไหนดีเราจะเลือกอันไหนดีอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องจัดการก่อนนะ ไอ้ Zombie พวกนี้เราต้องจัดการก่อนเดี๋ยวเวลาเราเลื่อยกล่องที่โรงนาแล้วเนี่ยเสียงมันจะดังจน Zombie พวกนี้มันไปหาเรานะครับต้องระวังไว้ด้วย เผื่อใครยังไม่เคยมานะแต่ว่าถ้าใครมาหลายครั้งผมว่าน่าจะทราบกันแล้วนะจุดนี้นะครับ จัดการตรงนี้ก่อน กระทิงควรจัดการไหม ถ้า มันมีหลายกรณีนะควรจัดการไหมถ้าสมมติ เราแต้มถึง150แล้วแล้วก็กำลังทำ quest การปล้นอยู่ถ้า quest มันบอกให้เราจัดการก็ดีนะ ก็ต้องจัดการแหละใช่ป่ะเพราะว่า quest มันบังคับ แต่ว่าถ้าใครอยากเก็บแต้มฤดูกาล นะกระทิงตัวหนึ่งรู้สึกว่ามันจะได้แต้มประมาณ200นะครับก็ จัดการได้นะอยู่ที่ว่าอาวุธระยะไกลเราพร้อมหรือเปล่านะครับ ส่วนถ้าใครเป็นมือใหม่แบบผมสู้ก็ได้ไม่สู้ก็ได้นะ ถ้าแบบไม่ได้หวังเรื่องแต้มมากแต่ว่าหวังแค่ในเรื่องก็ เอาแค่จัดการ Zombie รอบๆให้หมดก็พอนะครับแล้วก็เอากุญแจไปเปิดโรงนาพอนะ เนี่ยทีนี้ Zombie มันมีแบบนี้ครับมันมีเป็นกลุ่มแบบนี้ ยิงตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมาหมดเลย ทีนี้เราต้องระวังกระทิงนิดนึง แต่ผมรู้สึกมันยังไงเจอแล้ว <laughs> คือต้องจัดการกระทิง Zombie ตัวนี้สินะเพราะว่ามันเห็นเราแล้วครับ เนี่ยมันกำลังคืบคลานมาทีละหน่อย มันมากับไอ้นั่นด้วยระเบิดจะช่วยได้ไหมเนี่ย แมว เรียบร้อยครับ พังไปหนึ่งอัน <laughs> เสียไปหนึ่งอันไม่ได้ใช้ แมว เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เหลืออะไรอะ เอาแล้วกระทิงไปไหนวะ ปืนเอาปืนก่อนอยู่ไหนอยู่นี่ แล้วคือ ID นี้ยังแต่งปืนได้ไม่เยอะไงเพราะว่าของแต่งปืนไม่ค่อยมี ถ้าสมมติ ID นี้เป็น ID หลักผมคงเล่นเยอะกว่านี้นะครับ แต่เข้าใจได้ว่าอ่ะมัน เรานานๆจะเล่นที ID นี้ก็ต้อง มาทำกันทีละหน่อยสองหน่อยนะ แต่จุดมุ่งหมายของ ID นี้ก็คือต้องตามหาล้อรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ จะได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าได้มันก็ดีเราจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อนะ โอ้โหจุดแดง จุดแดงขนาดนี้ เอาระเบิดหย่อนลงไป นี่ มัน ไม่มีผลเลยเหรอโอ้โห มีสิทธิ์ตายได้เลยนะแบบนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยสมพรปาก <laughs> กลับมาแล้วทุกคน อ๋อแต่ผมรู้แล้ววิธีการที่แบบ ไม่ต้องปาเพราะถ้าปาระยะมันจะไกลกว่าหย่อนไงแต่ถ้าเราหย่อนเนี่ย มันมีโอกาสที่ Zombie มันจะไม่รู้ตัวนะบางทีเราปาไปโดนหัวมันเงี้ยมันรู้ตัวมันก็วิ่งตามเรามาเลยแต่อันนี้เราหย่อนได้อ้าวไปไหนหมดแล้ววะ ฮะ ไอ้พวกหมาป่าไปไหนหมดแล้ววะ อันนี้มีหนึ่งตัวครับ เฮ้ย เฮ้ยผมรู้สึกว่า ผมมีอะไรให้ลองอีกหนึ่งอย่างแล้ว ถ้าสมมติผม ดึงตัวหนึ่งมาใช่ไหมสมมติมันอยู่เป็นกลุ่มแบบนี้แล้วผมยิงมาตัวหนึ่งแล้วผมวิ่งออกนอกแมปอะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะหายแบบนี้ไหมหรือผมจัดการไปแล้ววะ เอาละความจำสั้นครับ ได้เวลาเปิดหรือยัง กุญแจมาพร้อมนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปิดโรงนาเนี่ยมันจะยังไม่มีอะไรจนกว่าเราจะเอากล่องอุ๊ยน้องหมา น้องหมา นี่ มาลุ้นกันครับล้อรถมอเตอร์ไซค์จะมาไหมและที่ได้ โอเค แฮนด์มาอีกแล้วทุกคนแต่ถ้าสมมติมันมาแบบนี้นะครับเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่าเราสามารถเอาของที่ซ้ำกันแบบนี้นะครับไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์ได้เราจะได้แบบ มีช่องใส่ของเยอะขึ้นนะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วก็เพิ่งเห็นคลิปหรือแบบว่าเพิ่งมาดูคลิปผมก็ยินดีต้อนรับมือใหม่ทุกคนนะครับที่มาเล่นเกมนี้นะ มันช่วงแรกๆอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราได้ทราบเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยบอกเลยว่า มันจะเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ปืนอะ มันต่อยแรงก็มันต่อยไม่แรงเท่าไอ้นั่นก็จริงนะแต่ว่ามันก็ต่อยแรงอยู่ดี ผมว่าผมใช้ปืนดีกว่าเดี๋ยวไปเอาของไปแลกกับดีลเลอร์โจได้นะครับ แล้วก็ขอบอกอีกรอบนึงว่าทองแดงนะสามารถเอาไปแลกกับดีลเลอร์โจได้นะครับตอนที่เขาร้องขอมา กับอีกอันหนึ่งก็คือเอาไป craft เป็นแผงวงจรนะ ไป craft รวมกับของอีก3อย่างนะครับ โอเคเอาของเท่าที่เราเอาไว้แล้วกัน ค้อนจริงๆเอาไปด้วยก็ดีนะ เอาไป craft เอาไปตกแต่งอาวุธนะครับ เดี๋ยวกลับมาเอาใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่ได้ นะ สี เอาไปแต่งนั่นก่อนแล้วกันไปแต่งไอ้กล่องนะครับช่วงนี้ผมก็เอาสีไปแต่งกล่องอย่างเดียวเลยอะ แต่ถ้าเอาไปย่อยมันมีโอกาสได้แผ่นอลูมิเนียมนะครับแต่โอกาสได้มันก็น้อยหน่อย ตามเปอร์เซ็นต์ในการย่อยนั่นแหละนะครับ โอเค ก็คลิปนี้สรุปก็คือยังไม่ได้ล้อรถมอเตอร์ไซค์นะแต่ว่าเราได้ของกลับบ้านเยอะเหมือนกันนะครับใครชอบคลิปนี้เกมนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรครับ <laughs> แค่แวะมาดูก็พอแล้วเพราะว่า ผม อยากให้ทุกคนมาดูแค่นั้นเองแล้วก็ส่วน ใครมีคำถามอะไรนะครับเช่นเคยเลยนะก็มาถามได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ แต่ผมว่าหลายคนน่าจะผ่านจุดนี้กันไปแล้วอะ <laughs> น่าจะไปที่อะไรอะ ไป ATV กันบ้างแล้วนะไปเรือกันบ้างแล้วนะครับบางคนไปแต่งโดรนกันแล้วก็เดี๋ยวผมตามไปนะค่อยๆกันทุกคน ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วก็แวะมาเล่นนั่นแหละนะครับทำงานไปเล่นไปมันมีความสุขดีนะครับ โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะตอน 3 ทุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไปก่อนนะทุกคน บายบายขอบคุณทุกการรับชมนะครับ
ต่อให้ลมฝนจะแรงเท่าไร ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำได้ ฉันเชื่อ อย่างนั้นและต่อให้เธอล้มยืนต้านลมพายุไม่ไหว นานฉันจะคอยพยุงเธอเองเธอเชื่อฉันละกัน